ห่างไกลฮะ
จอย
จอยจอย
บอยไฟ
ถอยถอย เออเออเออ เรียบร้อยข่อย
เอามาคือช่วยต้ม
มันแดดอยู่ลูกมันแดดอยู่ให้มันห่อให้มันโฮมก่อนเนาะ ให้มันโฮมก่อนนี่ล่ะจังเล่น เล่นได้บ่ลามันฮ้อนบ่ ฮ้อนบ่ ฮะอืม คือ จอมยุทธ ตาอยู่หน้าบ้านค่ะเบิ่งคนละทาง เขาไม่มาเปิดเพลงให้ร้านเล่นอยู่ แล้วชาร์จแบตโทรศัพท์ไว้อยู่แบตโทรศัพท์เบิด แล้วก็พาเขากวดหน้าบ้านเล่นอยู่ทางหุ่นตะมือเศร้านี่ ไม่ใช่น้องพลอยค่ะน้องเพชรลงข้างล่าง นี่น้องพลอยยืนอยู่นี่ ลงล่างได้ยายบีอยู่ข้างล่างอยู่
หมากยังไงมันหมากก้อนเป็นรุ่นๆแบบนี้แบบขัง
ให้มันโลนเองเด้อ เก็บไปเรื่อยๆเก็บไปให้มันโลนเองสนอก เฮ็ดอยู่นี่ล่ะจนว่าฮอดฝุ่นเมษาฝุ่นอ่ะ <laughs> มักเก็บประคำนี่หนู ฝุ่นกำลังวัดอยู่สร้างไงเนาะ สร้างไงกำลังวัดอยู่สิเฮ็ดเอาหยังมาสร้างอีกวะ ฝุ่นเอาวัดเบิ้ง
ยายบีต้มมะเขือสุกเลยยายบี มะเขือเนี่ยต้มต้มเปื่อยๆหม้อหม้อฮ้อนๆน่ะ
มาหมามาอู้ยไก่ไก่อู้ยเราจะกินข้าวตัวนี้แม่มาป่ามา ไก่ไก่มายายปอดมาหล่ามาอุ้ยไก่ไงโอ้ยไก่ไงไก่ไง โอ้ยหอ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 ย
กินกินโอ้ยอะไร กินเลย
ไก่ไก่ ฮ้อนบ่ลูกหลาฮ้อนบ่ ฮ้อนเด้อฮ้อน
พ่วงแล้วตากแดดเอาตัว
ฮ้อนเด้อเบิ่งยายสิป้อนเนาะ
กระด้งอันกระด้งอันนั้นคือสิแม่นเอาไป
ฮัลโหล
ไอ้แฟนบอกบักนี่อันเฮ็ดปอบกระด้งให้กูเนี่ย
คือไปมึง
อืม
ฮ้อนเด้อฮ้อนฮ้อน
มึงเอาไปไว้ใส่ละเตียน
ฮ้อนเลยฮ้อนฮ้อ
อัน
น
กระด้งไม่เตียนมึงไปไว้ใส่ ไม่คุณที
แม่น ลงมือมือมันฮ้อนมันฮ้อน โอ้ยฮ้อนให้
มีแต่แนวฮ้อนๆเฮ้ย
ฮ้อนเขาก็ฮ้อน โอ้ยฮ้อนฮ้อน
เฮ้ยฮ้อนให้ เฮ้ยฮ้อนให้
โอ้ยฮ้อนฮ้อน
เฮ้ยจะมันฮ้อน
ฮ้อนฮ้อนจะฟ้าใบ ใบบ่ได้ได้
เขาก็ฮ้อนตี
เขาก็ฮ้อนเขาเย็นแล้ว ไฟฮ้อน
แม่แตน แม่แตน แม่แตน
เอิ้นจังว่า
บอกว่าอยู่ในห้องคันคันกูสิไปอันเปิดให้กูกะฆ่าอัน
มึงไม่มีบ้าน
เมียนอันกระโปงเงาโปงหนังกู